หาพระองค์พระองค์คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนในเวลานี้พระองค์เจ้าข้า พระเจ้า เราต้องการพระองค์พระองค์เจ้าข้าเราแสวงหาพระองค์พระองค์เจ้าข้า ขอการเยียวยารักษาเทลงมาสู่ที่นี่นำการปลดปล่อยลงมาสู่ที่แห่งนี้พระองค์เจ้าข้าโอ้พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเราจะแสวงหาพระองค์เจ้าข้าวันนี้ เราจะหายเหนื่อยและเป็นสุขอย่างแน่นอนแสวงหาพระเจ้าอย่างสุดใจเรา
ข้าแสวงหา ต้องการพระองค์เหนือผู้ใด
ต้องการ
โปรดทรงรักษาข้าเชื่อพระองค์จะเยียวยา ข้าจึงเข้ามาด้วยพระสัญญาเข้าใกล้พระองค์ ขอปกคลุมตัวข้าไว้และทรงสัมผัส และโดยพระนามเมื่อข้าร้องเรียกพระเยซู
พี่น้องชูมือขึ้นมาแล้ว ลองเรียกหาพระนามของพระองค์
ทรง
พี่น้องจะรับการเยียวยารักษา
พระหัตถ์พระองค์ทรงยื่นออกมาให้ข้ามองเห็น ทุกสิ่งที่สำเร็จแล้วบนกางเขน
ด้วยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์
รอยแผลพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีด้วย
ด้วยโดยพระนามของเยซู
และโดยพระนามเมื่อข้าร้องเรียกพระเยซู ทรงรักษาทุกหัวใจทุกวิญญาณ พระหัตถ์พระองค์ทรงยื่นออกมาและสัมผัสข้า ทรงปลดปล่อยข้าจากแผลที่ข้ามี
รอยแผลพระองค์
รอยแผลพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์
ทรง
มอบชีวาพระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี
ฮาเลลูยา
พระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้
รอยแผลของพระองค์
รอยแผลพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์
ทรงมอบชีวาพระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรีฮาเลลูยาเรามีเสรีภาพเหนือทุกความเจ็บป่วยไข้เหนือความเจ็บปวดทุกสิ่ง
ในที่
และพระเจ้าและชีวิตและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีด้วยพระองค์พี่น้องชูมือขึ้นมา โอ้ ขอการเยียวยารักษาของพระองค์เทลงมาโอ้ฮาเลลูยา มองที่พระองค์มองที่กางเขนพระองค์ ได้บาดแผลบนพระกายของพระองค์นั้นเรารับการรักษาให้หายพระองค์เจ้าข้า โอ้เยซูเยซูฮาเลลูยาหากวันนี้มีใครเจ็บป่วยไข้ขอพี่น้องชูมือขึ้นมาบอกพระองค์ว่าขอกับการรักษาให้หาย ขอเอาการเจ็บป่วยไข้ของข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ไว้บนบาดแผลบนพระกายของพระองค์ให้หมดสิ้นโอ้ ฮาเลลูยาพระองค์ทรงรับแบกบาปของเราไว้ที่พระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น โอ้ เราจึงตายจากบาปโดยวิสตามของธรรมด้วยบาดแผลบนพระกายของพระองค์นั้นเราจึงรับการรักษาให้หายเราจึงมีสุขภาพดีพระองค์เจ้าข้าพี่น้องร้องออกมาเปล่งเสียงร้องออกมา เรียกหาพระองค์ โอ้ขออิสรภาพเทลงมาสู่ที่นี่โอ้ทุกการเจ็บปวดใจเจ็บป่วยกายจงหลุดออกไปในพระนามพระเยซูฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้เยซูฮาเลลูยา โอ้เยซูฮาเลลูยา โอ้ ฮาเลลูยาเรียกว่าพระองค์เรียกหาพระองค์ฮาเลลูยา สนใจของเรา เรามองที่พระเยซูมองที่พระเจ้าของเราพระผู้ช่วยพระผู้ไถ่ชีวิตของเรา
ความเชื่อ
จากหัวใจ
เมื่อข้าสัมผัสพระองค์
ก็เปลี่ยนแปลงไปฮาเลลูยา เมื่อข้ามองดูพระองค์มองดูพระเจ้าทรงหอบการเจ็บป่วยไข้ของเราไปที่บาดแผลบนพระกายของพระองค์หมดสิ้นแล้วพระองค์เจ้าข้าเราจึงมีเสรีภาพ เราบอกเขาว่าเมื่อเรามองดูพระองค์เรามีความหวัง เราจึงหายดีฮาเลลูยา เมื่อเรามองดูพระองค์ เมื่อข้ามองดูพระองค์เราจะไม่เหมือนเดิม เราเปลี่ยน มาจึงชูมือขึ้นสูงเรา หัวใจ เมื่อ
ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป ข้าจึงชูมือขึ้นสูง
รอยแผลพระองค์
รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี
ใช่แล้วพระเจ้าเราหายดีแล้ว
พระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระ
รอยแผลพระองค์ได้หอบการเจ็บป่วยไข้ไปหมดสิ้นแล้ว
องค์ รอยแผลพระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดี
และทรงสัมผัส
พระองค์ โปรดทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระ
โปรดทรงสัมผัส
โปรดทรงสัมผัสด้วยปีกแห่งการรักษา ของพระเยซู
พี่น้องยกเสียงขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าว่าเราได้การเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราจะไม่เหมือนเดิม